สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สุดทางทุ่งหมองสมองสมบอน เมื่อกับสุดสองสัจจะคือเก่าพี่น้อง เมื่อนั้นก็มีวิวให้พี่น้องเบิ่งพี่น้อง สังเกตแท้ทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้อง ถ้าก็สะสมแต่มาสาลีพี่น้อง อากาศก็ลมลมพี่น้องอากาศลม หัวลมอวยพี่น้อง สาลีพี่น้องเห็นบ่สาลี หมากข้าวโพดพี่น้อง หากเป็นหมากพี่น้อง สอง ผักบุ้งครับพี่น้อง สังเกตวิวให้พี่น้องเบิ่งพี่น้อง มาเบิ่งแตงพี่น้อง เด่นแตงข้าวโพดพี่น้อง อ่าพี่น้องเป็นหมากพี่น้องคือ หมากแตงเออ สองหมากจ้า แตงพี่น้องมาเด้อพี่น้องไปกินหมุดหมุดจอมากินกันเด้อพี่น้องเด้อ หากเป็นสองหมากพี่น้อง รดน้ำคู่มือพี่น้องหากใส่ฝุ่นเด้อ ตัวแต่คือกันพี่น้องต้อง ตัวนี้ก็ ผักบ้งพี่น้องต้นสาลีพี่น้องแต่เฮาหักก็เป็นหมากพี่น้องเอ้ยข้าสิได้กินนั่นแหละ หมุดจอเด้อพี่น้องเด้อถ้าพยาน้ำสาวจ่อยพี่น้องหมุดจอหมุดจอเข้ามากินแล้วได้ค่ะ หมุดจอเด้อพี่น้องเด้อ ฝากติดตามช่องสาวจ่อยคือเก่าพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ ฝากติดตามช่องสาวจ่อยคือเก่าพี่น้อง มักซาลีพี่น้องแตง เห็นบ่ หมุดจอเด้อพี่น้องเด้อมากินกันเด้อ
เสียหญ้ายังเฮ้ย
เออเสียหญ้า ซาเล่มันกระโพดพี่น้องมันซาเล่กับกระโพดกันเดียวกันนะพี่น้อง เตี้ยยังออกเบิ่งเบิ่ง ว่า น้องงานบ่พี่น้องสวยบ่ มันเด้อ จุดแตงพี่น้อง แดดแดดพี่น้องเอ้ยแดดฮักฮักเห็นหน้าแดดพี่น้อง ชิคคึมพี่น้องเอ้ย อากาศครึ้มพี่น้องพูด แสงแดดพี่น้อง มุดจอยเด้อพี่น้องเด้อ มุดจอยพี่น้อง แต่ทงหายทง ตัวเป็นความมุดซ้อมมาปลายพี่น้อง อืมไปสะดาม น้องดำกับ วอดินพี่น้องต้นหน้าประตูโรงเรียนบ้านสาวจ่อยคือเก่าพี่น้องเอ้ย โอ้หนทางมันแล้วมีแต่ขี้ต้มพี่น้อง มักแตงพี่น้องหมดจอมากินหมดแตงนำกันเด้อพี่น้อง โอ้ ยังมาพี่น้องใต้ไผ่ฝนตกว่าไม่มาก็หลายหลายไม่มา ไม่มาหลายพี่น้องเอ้ย อืม ผักบงพี่น้อง แต่คือการมา กกคูนพี่น้อง ผักแพรสลับเท้าพี่น้อง แล้วก็พางพี่น้อง กกคูนฮัสิว่าเห็นหน้าบ้านพี่น้อง สองกก อืม คือลมว่ามื้อนี้ ครึ้มๆทั้งแดดทั้งลมพี่น้อง อากาศเย็นเย็น โอ้ แถวทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้อง สาวจวดจวน มีความสุขพี่น้องเอ้ย มันเย็นก็มีความสุข ขี้ตมพี่น้องฮะ เฒ่าแม่เพิ่น สิ เสียหญ้า ได้หม้องอาบน้ำพี่น้อง หม้องอาบน้ำค่ะ เฮือนมีประโยชน์พี่น้องเอ้ย เสียคุ้ม โรงเรียน ม.ปลายพี่น้อง และมาเฮ็ดเรือนครัววางนั้นบ่มีไร่พี่น้อง บ่ไร่น้ำใช้นั่นแหละ เฮ็ดเรือนครัวสิก่อกระเทอะเอามาอีก กะวางนี้ เพราะมันแดด แดดมันแห้งพี่น้อง เวลากลางค่ำกลางคืนมันอยู่บ่ได้ ต้องสิเป็นเรือนครัวพี่น้อง เรือนครัวสาวจ่อยเองพี่น้อง แต่ว่าเรา แต่ว่าเรายังบ่มีเงินเฮ็ดพี่น้อง ถ้ามีเงินเฮ็ดสิเรือนครัวนี่ ตัวนี้ห้องน้ำตัวสิคั่นห้อง น้องสาว ยังบ่ทันแล้วพี่น้องพู้น ไว้ก็ได้ พู้นเรือนครัวก็ได้ ฝนตกก็พาไปเบิดพี่น้องพู้น เทคานยังบ่ทันเทพี่น้องเอ้ยพู้นเหล็กก็ยังบ่มี แถวกะทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้อง เขียวเขียว เออ แถวคือสาวาฮะเพิ่นเพิ่นมาใส่ แถวทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องเอ้ย อากาศเย็นเย็นพี่น้อง มีแฮงเด้ลมหัวอ่อยหัว คือสิยามแลงแพ้แถวทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้อง ตัวเตือตะเวินพู้น เขียวเขียว เด้อพี่น้องมาเด้อ อากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเย็นเย็นพี่น้อง ลมมันคือแฮงว่ะ เด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อ มาลกหญ้าซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ แถวทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้อง หางานหมู่ข้าวแต่ว่าหญ้าหลายพี่น้อง ผู้ลกกาก็ลกพี่น้องผู้ ผู้บ่ทันแล้วก็มีผู้แถวนู้นผู้ ตัวสิเป็นหนองพี่น้อง มาเด้อมาเด้อพี่น้องมาเด้อ แถวทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้อง สวนสวนผู้ ข้าวผักเขียวบ่พี่น้องแตกกอแล้ว ข้าวผักได้ เขียวเบิด เขียวเขียวพี่น้อง มื้อก็อารมณ์ดีดีพี่น้อง จุกับแตง เดี๋ยวสิเป็นเฮือนครัวครับพี่น้อง เฮาสิก่อพี่ หมากแตงผักอีตู่พี่น้อง มาเด้อมาเด้อค่ะ มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ แถวทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้อง ว่าจะวนพี่น้องจ๋า พี่น้องจ๋าขอลาปิดคลิปหน่อยเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องสาวจ่อยคือเก่าพี่น้อง ฝากติดตามสาวจ่อย ฝากติดตามช่องสาวจ่อยคือเก่าพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจ เป็นกำลังใจให้สาวจ่อยเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณล่วงหน้าพี่น้อง พ้อใหม่คลิปหน้า สบายดีพี่น้อง ไปแล้วพี่น้อง บ๊ายบาย ไปเด้อจ้า ไปแล้วพี่น้อง บ๊ายบาย